โทษทีนะพี่พรวันนี้รถติด
นิวดูยายน้ำพริกสิช่วงเนี้ยมาทำงานก็สาย
ก็ฝนมันตกรถมันก็ติดแบบนี้แหละ
อืมไม่ใช่หรอกเมื่อคืนเนี่ยเห็นมันลง story ว่ามันไปเที่ยวปาร์ตี้มา
เออคนเรามันก็ต้องมีบ้างแหละพี่พร
เจ๊คะแป้งตัวนี้หมดแล้วหนูสั่งเพิ่มเลยนะคะ
นิวยายน้ำพริกเนี่ยมันชอบประจบประแจงเจ๊
นิวก็เห็นแกพูดธรรมดานะประจบประแจงตรงไหนพี่พร
เฮ้ยมันน่ะชอบประจบประแจงเจ๊เลียแข้งเลียขาตลอดแต่เวลาพูดกับเจ๊น่ะเสียงสองเสียงสาม
เออก็จริงนะ
วันนั้นก็ขอลาอยู่เห็นบอกว่าไม่สบายแต่พี่ไปเจอเห็นนั่งกินข้าวอยู่กับบักน้อยๆเนี่ยน่ะเอ้ยครับเอ้ยครับอยู่นั่นน่ะ
จริงเหรอพี่พรแล้วที่มาสายทุกวันแล้วบอกว่ารถติดจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ไม่ใช่ว่าไปกับบักน้อยๆแล้วก็มาอ้างนั่นอ้างนี่
จริงสินี่ยังมีอีกหลายเรื่องนะพี่ไม่อยากจะพูดเลย
เกลียดมากเลยคนแบบเนี้ยนิสัยไม่ดีเลยอะ ทำไมวันนี้ง่วงจัง
นิวพี่ไปกินข้าวข้างนอกมาเห็นนิวบ่นว่าง่วงซื้อกาแฟมาฝาก
เอิมขอบคุณนะพี่พีคโอ้ย
นิวเดี๋ยวพี่ช่วย
ขอบคุณนะพี่พีคอันที่จริงพี่พีคแกก็ไม่ได้ทำอะไรให้เรานะแล้วเราจะไปนินทาเขาทำไมเขาจะเป็นยังไงมันก็เรื่องส่วนตัวของเขาสิ
นิวยายน้ำพริกนะ
หยุดต่อไปเนี้ยพี่พรไม่ต้องมานินทาใครให้นิวฟังแล้วนะคะนิวไม่อยากฟัง
ทำไมล่ะ
นิวไม่อยากได้พลังลบ
แม่ค้าที่นี่รับบัตรประชารัฐไหม
รับค่ะ
อ่ะ
เดี๋ยวสแกนแป๊บนึงนะคะ
แม่เสร็จหรือยัง
เรียบร้อยค่ะเลือกของได้เลยนะคะ
จะมาเอาเงินไม่ได้มาเอาของ
ฮะเอาเงินยังไงคะ
ก็เธอสแกนบัตรฉันไปแล้วก็เอาเงินมาให้ฉันสามร้อย
ทำแบบนี้ไม่ได้ค่ะลูกค้าต้องไปเลือกของนะคะ
ของในร้านเธอน่ะไม่มีอะไรที่ฉันอยากได้เธอสแกนบัตรไปแล้วก็เอาเงินมา
ทำแบบนี้ไม่ได้ค่ะมันผิดกฎหมายยังไงลูกค้าก็ต้องไปเลือกของนะคะ
ไม่เลือกไม่ได้อยากได้ของก็ฉันถามแล้วตอนแรกว่ารับบัตรประชารัฐไหมเธอก็บอกว่ารับสแกนบัตรฉันไปแล้วก็เอาเงินมาให้ฉันสามร้อยก็จบ
ไม่เลือกก็ตามใจนะคะเพราะถึงยังไงฉันก็ไม่ยอมให้เป็นเงินสดเด็ดขาด
คิดจะโกงเหรอ ร้านตั้งใหญ่โตคิดจะโกงลูกค้า
ถ้าว่าฉันโกงก็ไปแจ้งความเลยค่ะจะได้รู้ว่าใครกันแน่ที่จะโดนจับ
เจ๊ลุกออกจากตรงนี้ก่อนได้ไหมจะกวาดร้านเร็วๆ
จ้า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 
เจ๊บอกกี่ครั้งแล้วว่าอย่ามาหวีผมแถวนี้มันกวาดยาก
ขอโทษจ้าขอโทษจ้าเดี๋ยววันหลังเจ๊ไปหวีในห้องน้ำละกัน
จะไปหวีในห้องน้ำได้ยังไง เดี๋ยวท่อก็ตันอีก ยุ่งยากเข้าไปอีก รู้ไหมว่าใครเป็นคนล้างห้องน้ำก็หนู
จ้าจ้าจ้าขอโทษจ้าแล้วเจ๊จะไปหวีที่ไหนได้เนี่ยชมพู่จ้าพื้นมันเปื้อนอ่ะมาทำความสะอาดให้เจ๊อีกสักรอบหน่อยนะ
ก็บอกแล้วว่าอย่าให้ลูกค้าใส่รองเท้าเข้ามา กวาดวันละสิบรอบมันก็ไม่สะอาดหรอก
แม่ค้ามีแป้งเย็นทเวลพาดขายไหม
จะเอาสีไหนกำลังจะเติมเนี่ย
แล้วสีไหนมันเย็นกว่ากันและมันหอมกว่ากันล่ะแม่ค้า
มันก็เย็นทุกตัวนั่นแหละ สีม่วงน่ะหอมสดชื่น สีชมพูน่ะหอมสะอาด ส่วนสีฟ้าน่ะทาแล้วเย็นเลย หอมนานสิบชั่วโมงเลยนะ
งั้นเอาสีฟ้านี่แหละแม่ค้าอ่ะตัง
มาจ่ายอะไรตรงนี้ไปจ่ายกับเจ๊ที่เคาน์เตอร์นู่น
เจ๊ทำไมพนักงานเจ๊ปากจัดจัง
อืมเขาก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะ แต่เขาขายของเก่งนะคะ แต่ละเดือนเนี่ยยอดขายพุ่งกระฉูดเลยค่ะ
ปากจัดขนาดนี้ ถ้าลองไม่ซื้อดูสิมันจะด่าเอา
แล้วเขาเก่งมากเลยนะคะ คนเดียวอ่ะทำได้ทั้งร้านตั้งแต่พนักงานยันแม่บ้านค่ะ แต่เสียอย่างเดียวอ่ะปากจัดนิดหน่อย ทนทนเอาค่ะ
ขนาดนี้ไม่หน่อยละมั้ง
สีผมเนี่ยเบอร์ไหนหมดก็ไปเอามาเติม
ค่ะ
น้องคะรบกวนดูสอเขียนคิ้วให้พี่หน่อยได้ไหม
เออ ได้ได้ค่ะ
ของบาวอิดนี่ค่ะ พี่อยากได้สีน้ำตาลอ่อน
เออ พี่นิวคะช่วยดูสอเขียนคิ้วให้ลูกค้าหน่อยได้ไหมคะ
เธอก็ดูเองสิ
คือ คือว่าหนูไม่รู้ค่ะ
ถ้าแค่นี้ไม่รู้แล้วเธอจะทำงานที่นี่ได้ยังไง
สีน้ำตาลอ่อน น่าจะเป็นตัวนี้ค่ะ
เจ๊คะ
ว่าไงคะลูกค้า
เมื่อกี้มาซื้อสอเขียนคิ้วของบาวอิดเจ้าสีอ่อนแต่พนักงานน่ะหยิบสีเข้มให้เนี่ย
ตายแล้ว ใครเป็นคนแนะนำให้ลูกค้าเนี่ย
หนูเองค่ะเจ๊ หนูขอโทษค่ะลูกค้า พอดีหนูอ่านภาษาอังกฤษไม่ออก
เจ๊คะทำไมไม่รู้จักอบรมพนักงานก่อน ไม่มีความรู้แล้วมาแนะนำลูกค้าได้ยังไง
ขอโทษแทนลูกน้องด้วยนะคะ มามาเดี๋ยวเจ๊เปลี่ยนสีใหม่ให้
ไม่เอาแล้วค่ะ คืนเงินหนูมาเลย
ได้ค่ะได้ค่ะ เจ๊ต้องขอโทษด้วยนะคะ ลูกค้า นี่ค่ะตัง
คราวหลังอ่ะรับพนักงานก็เลือกหน่อยนะคะ ดูสภาพสิ หน้าก็ไม่แต่งคิ้วก็ไม่เขียน ยังกล้ามาแนะนำลูกค้าอีก
คราวหลังนะถ้าไม่รู้ก็อย่าแนะนำลูกค้ามั่วๆอีกนะชมพู่
น้องนั่นแหละ มีอะไรก็ไม่ยอมถามหนูเลยค่ะเจ๊
แล้วเรื่องการแต่งหน้าแต่งตานิวบอกน้องหรือยัง
บอกแล้วค่ะ
ปรับปรุงตัวเองเลยนะชมพู่ ทำงานร้านเครื่องสำอางน่ะบุคลิกภาพน่ะมันสำคัญ
หนูขอโทษค่ะเจ๊
เอ๊ะนิว ชมพู่หายไปไหนตั้งนานไม่เห็นเลย
ไม่รู้เหมือนกันค่ะเจ๊ไปแอบหลับหรือเปล่า
หนูอยู่นี่ค่ะเจ๊
เธอทำอะไรของเธอชมพู่ เธอจะไปเล่นตลกเหรอ
หนูบอกเจ๊แล้วค่ะว่าอย่างเงี้ยไม่บอกที่เธอเป็นพนักงานร้านเราฮัลโหลยายมะเหมี่ยว ฉันมีเรื่องจะเมา เธอจำเด็กใหม่ที่ฉันเล่าให้ฟังได้ปะ เออ นั่นแหละ มันร้องไห้ขี้มูกโป่งกลับบ้านไปแล้ว <laughs> ฉันบอกแล้วว่าไม่มีใครอยู่ได้หรอกตราบใดที่ฉันยังทำงานอยู่ที่นี่ยายชมพู่ แค่นี้ก่อนนะมะเหมี่ยวยายชมพู่ทำไมเธอยังกลับมาทำงานอีกล่ะ
ทำไมจะกลับมาไม่ได้ เธอกลัวอะไรเหรอ
เออ
มีหน้าล่ะ ถึงไม่มีใครทำงานที่นี่ได้สักคน เพราะเธอนั่นเอง
ไม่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 ใช่นะคะเจ๊
ไม่ใช่ได้ยังไง ฉันได้ยินเธอพูดเต็มสองหู ฉันมีโอกาสให้เธอเลือกสองทาง ระหว่างปรับปรุงตัวเองกับลาออกไปซะ
พี่เข้าไปซื้อของเลยนะ ตาม list ที่หนูจดให้เลยเดี๋ยวหนูเล่นโทรศัพท์รออยู่ข้างนอก
ครับ แม่ค้าครับ ผงซักฟอกอยู่โซนไหนครับ
ทางนั้นเลยค่ะ
ทำไมแม่ค้าสวยจัง อย่างนี้ต้องเรียกของนานๆผงซักฟอกอะไรใหญ่จังเลย ซื่อสัตย์ความซื่อสัตย์เป็นสมบัติของคนดี ซื่อสัตย์เฮ้ยเราต้องซื่อสัตย์กับแฟนเราดีกว่า
พี่คะโทษทีนะคะ ขอคิดก่อนนะคะ มีชิ้นเดียวค่ะ
ได้ครับ
ไม่น่าเลยช้า
คิดตังค์ครับแม่ค้า
เออขอโทษนะคะ มีชิ้นเดียวขอคิดก่อนได้ไหมคะ
คิดให้คุณผู้หญิงก่อนนะครับแม่ค้า
ขอบคุณนะพ่อหนุ่มรูปหล่อ
พี่มิทินทำอะไรอยู่ทำไมช้าจังเลย
รอคิว
รอคิวหรือว่าให้เขาแซงคิว หนูยืนดูพี่ปล่อยให้เขาแซงคิวไปหลายคนแล้วนะ
ก็คนอื่นเขาแค่ชิ้นเดียวเอง อันนี้เราเยอะมากเลย
ชิ้นเดียวแล้วถ้ามาร้อยคนพี่จะยืนอยู่แบบนี้ทั้งวันเลยเหรอ แล้วนี่พี่ซื้อผงซักฟอกอะไรไม่เห็นจะรู้จักเลย
ผงซักผ้าซื่อสัตย์ซักมือได้ แล้วซักเคียงได้ด้วยแถมกลิ่นยังหอมสดชื่นด้วยนะ
จะซักมือซักเครื่องยังไงพี่ก็เป็นคนซักอยู่ดี จ่ายตังค์แล้วกลับ
เจ๊คะมาดูนี่ ดูสิคะเจ๊ ลูกค้ามาซื้อของไม่มีที่นั่งต้องมานั่งริมฟุตบาทอะค่ะเจ๊
น่าสงสารจัง สวัสดีค่ะ สั่งม้าหินอ่อนมาลงที่หน้าร้านอนาช็อปหนึ่งชุดค่ะ ค่ะ วันนี้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ดูหมอลำซอดแจ้งโคตรง่วงเลยตอนนี้
นั่นไงไม้หินอ่อน ไปไปนั่งพักก่อน ฉันจะสวอยอยู่แล้วโอ้ยพัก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 ก่อนง่วงง่วงอืม
เธอดูแดนเซอร์ผู้ชายคนนี้หล่อมาก
อืมเออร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 อ
เจ๊คะสองคนนั้นน่ะ มานั่งตั้งแต่เช้าจนเย็นแล้ว ยังไม่ลุกไปไหนเลย ไม่มาซื้อของร้านเราด้วย
เอามอยเจอไรเซอร์ของ Love Potion หนึ่งกล่องค่ะ
ได้เลยค่ะ นี่จ้ะ ขอบคุณนะคะ
ฮะ ถึงขั้นนอนกันขนาดนี้เลยเหรอ
นั่งตรงไหนเนี่ย
โอ๊ยหัวฉัน
อุ๊ย ขอโทษค่ะ หนูไม่เห็น
ไม่เห็นได้ไง คนตัวเบลอเธอนอนอยู่เนี่ย
หนูขอนั่งด้วยนะคะ รอแฟนมารับพอดีค่ะ
ไม่ได้ ฉันนอนอยู่ ไปนั่งที่อื่นไป
คุณคะ คุณ ไปนอนที่อื่นได้ไหมคะ
อะไรเนี่ย
คือตรงนี้เอาไว้ให้ลูกค้านั่งค่ะ แต่พวกคุณนั่งตั้งแต่เช้าจนจะค่ำอยู่แล้ว
อะไร แค่นี้ก็ต้องไล่เหรอ
โอ๊ยไม่มีน้ำใจรวยแล้วยังงกอีก
ไป ต่อไปเราไม่ต้องมาเหยียบที่ร้านนี้อีก เจ้าของร้านใจดำ
เจ๊ดูสิ ยังจะมาทิ้งขยะไว้อีก
น้องเอาดีๆจุฬาแตงโมซองนึง
ซองหนึ่งนะคะ นี่ค่ะคุณพี่
มันไม่ใช่ตัวนี้ ตัวนั้นมันจะเป็นซองสั้นๆกว่านี้นะ
ตัวนี้แหละค่ะ เขาเปลี่ยนแพ็กเกจใหม่ค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนั้นจะไม่มีคำว่าผิวใบคูณสิบนะ
เขาเปลี่ยนแพ็กเกจใหม่แล้วก็ปรับสูตรใหม่ผิวเนียนใสยิ่งขึ้นค่ะ
อันนั้นน่ะเขาไม่มีแถบสีชมพูข้างบนแบบนี้นะ
ก็เขาเปลี่ยนแพ็กเกจใหม่ไงคะ
อุ้ยมันไม่ใช่ มันไม่ได้เป็นซองแบบนี้ น้องเข้าใจพี่บ้างไหมเนี่ย
เข้าใจค่ะ คุณพี่ก็ต้องเข้าใจหนูด้วยนะคะ เขาเปลี่ยนแพ็กเกจใหม่แล้วค่ะ
พี่อยากได้แบบเดิม มีแบบเดิมให้พี่ไหม แบบเดิมมันใช้ดี
แบบนี้ใช้ดีกว่าแบบเดิมอีกนะคะ คุณพี่ลองเอาไปใช้ดูก่อนค่ะ
ไม่เอา จะเอาแบบเดิม
แบบเดิมเขาไม่ผลิตแล้วค่ะ
พี่จะเอาแบบเดิม แบบเดิมใช้ดี เอาแบบเดิมไหมพี่ แบบนี้พี่ไม่ใช้
งั้นก็ไปผลิตเองเลยค่ะเย็บป้า